ใช้ชีวิตเป็นปกติได้สองปีครึ่งโรคมันหวนกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งจนปุ้ยมาหนักแล้วมีอาการหายใจเองไม่ได้หนูหายใจแต่รู้สึกว่าเหมือนมันไม่ถึงปอดตอนนั้นเป็นไข้ค่ะคือหยุดการรักษาเพราะว่าหมอบอกไม่รักษาต่อคุณหมอก็บอกว่าคนไข้จะไม่รอดแล้วนะอาจจะแค่สองวันคุณพ่อตัดสินใจยังไงหมอบอกว่าต้องเจาะคอค่ะใส่เครื่องช่วยหายใจไม่อย่างนั้นก็คือไม่รอดแน่นอนซ้ายก็เจาะคอขวาเจาะคอด้านข้างก็เจาะคอหมดเลยไป วันละคนวันละคนหนูเลยตัดสินใจไม่เจาะแล้วก็พ่อบอกว่าพ่อมีของขวัญพิเศษของมหัศจรรย์พ่อบอกเออปุ้ยกินนะพ่อให้กินวันละเช้าสองเย็นสองแล้วก็เที่ยงอีกสองก็วันละหกเม็ดที่เห็นผลมันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะจากที่ทานหนึ่งวันที่รู้สึกแบบหายใจได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเพิ่มเป็นสี่สิบผ่านไปเจ็ดวันอาการหายใจหนูเริ่มดีขึ้นประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทานข้าวได้ทุกอย่างเริ่มดีขึ้นพ่อเริ่มมีกำลังใจทานไปได้สิบสี่วันหมอก็อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลไปพักฟื้นที่บ้านก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ได้เจาะไขกระดูกสันหลังไว้เพื่อตรวจหาเปอร์เซ็นต์มะเร็ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ แล้วก็กลับมาฟังผลอีกครั้งเจ็ดวันหลังจากนั้นแต่หลังจากที่หนูทานเซซามินไปคือวันที่ไปฟังผลเจาะเลือดอีกทีนึงเขาก็ไปตรวจหมอบอกว่าหมอก็ทำการย้อมแกลมหลายรอบแล้วนะแต่มันไม่เจอมะเร็งแล้วนะ